สวัสดีท่านพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาทำบั๊ก ที่ผมอยู่ดีๆผมก็ทำได้ซึ่งผมคิดเองด้วย ไม่ได้ดูราชาบั๊กโลกิต อันนี้ผมกลัวติดลิขสิทธิ์มาไม่ได้ กลัวติดเหลืองไว้ เตอร์รีบวิ่งแบบพี่ตูนไปเลยเด้อเดี๋ยวมี เออก็นะครับ เรา เราจะ เอารถสปอร์ตนะครับ
ดีนะ
เอารถสปอร์ต
ผม ผม ไอเตอร์จอมไอไอเตอร์ราชา
เอาใช้แล้ว
เอ็ม พี หกสิบเหมือนเดิม
ฮะ
ซีซีจะดำดับแบบโคตรตึง เก็บเก็บไปคนเดียวเลย
ไม่ต้องเป็นพูด ไม่ต้องทำเป็นพูด ไอเติมไปนู่นแล้วครับ เตอร์จองรถสปอร์ตให้พี่ด้วย
หืม ไม่มีรถ
ก่อนนะครับเราจะใช้รถสปอร์ตสองคันนะครับ เอาตรงแบบทางตรงอย่างเดียวนะครับทางตรงพุ่งมาหากันแรงๆอ่ะ
อากิโรบะทูดีนัตตาชิโมเอโบ
พุ่งมาหากันแรงๆ แล้วก็
อย่าให้น้องฟ้องแม่นะ
ก็นะ โผโผก็พรี ขอโทษนะลิ้นพัน ก็ขี่มาแรงๆเตอร์ไปอยู่ฝั่งนู้น ขี่มาชนกันแรงๆ
แล้วขอยูเทิร์นรถก่อน
ขี่มาแบบ แบบเอาหน้าชนหน้ากันแรงๆเลยแล้วมันจะมีคันนึงตกแมปแล้วก็ไม่ตายด้วยอันนี้ใช้ในโหมดทั่วไปได้นะครับ แต่ผมยัง
แต่อย่าหาทำระวังโดน จี เอ็ม แบน
ไม่เบียนไม่เบียนอ่ะเตอร์อยู่เทิร์นยัง
จี เอ็ม ถ้าผือมาเจอคลิปนี้ผมขอบอกว่า
อย่าแบนพวกเราเพราะว่ามันไม่มีอะไรทำแล้วอยู่ดีๆเราก็ทำได้อะนะเตอร์
ใช่แล้วก็แจกหัวคาบุกิด้วย
ใจเย็นอะนะเตอร์สามสองหนึ่ง
สามสองหนึ่ง ไหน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 
ก็นะ เตอร์อย่าดีสำคัญ
ไหนไหนไหน
ก็นะ เราก็จะขี่มาแบบตำกันแรงๆเลยเออเห็นเฮ้ยเห็นไหมครับเมื่อกี้ผมเกือบจมดินแล้ว ผมเกือบจมดินแล้วมาเตอร์เอาใหม่เอาใหม่
น้องต้องไปทางนู้นใช่ไหมเนี่ย
เออเดี๋ยวพี่ไปทางนี้เองเห็นไหมครับคือเมื่อกี้ผมเกือบจมดินนะ
สับสองสับสามสับสี่ โอ้โอ้ออกดีกว่า
ดิบดิบดิบ
คลิปเดียวดาดูดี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 
เร็วดิ เตอร์เร็ว
จี เอ็ม
ไปเลยไปเลย
ถ้าจี เอ็ม ได้ฟังคลิปนี้แจกเพชรด้วยนะ
เขาแจกอยู่เด้ Free Fire Advance นะ
ทำไม
เกมแจก Free Fire Advance อ่ะเด้อสามสองหนึ่ง ไปเลยไปเลย โอ้เห็นไหมครับท่านผู้ชมมันจะเป็นแบบนี้ครับ
เฮ้ยพี่กัปตันได้ปออ่ะ
ไม่ได้เวอร์
เฮ้ย จี เอ็ม จี เอ็ม จี เอ็ม มีคนโป้มี คนโป เฮ้ยพี่กับ
ไอเตอร์มันก็ทำนะตามเมื่อกี้ผมพามันทำเอง
พี่กัปตันเห็นน้องไหม
เห็นไหนเตอร์อยู่ไหนตอนนี้
นี่นะมาเอาปืน เอ็ม หกสิบ
ไม่เห็นอ่ะ เอ้ยอยู่ห้องนู้นเดี๋ยวพี่ว่ายน้ำไปหาเตอร์รออยู่นั่นก่อน ไม่ได้ไม่ได้ฮอไป
เห็นไหม
เดี๋ยวกำลังว่ายน้ำไป เอ้ยท่านผู้ชม อ้าวบาเรีย
ไปไม่ได้เหรอ
ไม่มันไปทางนี้ เดี๋ยวพี่ไปหา เฮ้ยท่านผู้ชมดูดิ เกิน ไปได้ไปได้ทุกที่ยกเว้นโซนเนี้ยดูยอม
ถ้าไปได้แล้วขึ้นได้นะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเจอคนเจอโอ้เจอหุ่น เตอร์ลองเข้าไปในห้องใหม่ดิ ห้องนี้ใหม่ดิ
น้องอยู่กับหุ่น
อยู่กับหุ่น โอ้เราจะไม่เห็นตัวคนนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้
นี้ใช่เปล่า
ไม่ไม่พี่อยู่ไม่ตอนนี้พี่อยู่ล่างหุ่นเลย ตอนนี้นะเราจะไม่เห็นตัวคนนะ แต่เราสามารถ
เฮ้ยโปโปทะลุดิน จี เอ็ม อย่าแบนนะ
อันนี้มันเป็นแค่บั๊กนะครับ ความผิดพลาดของ จี เอ็ม แต่ผมจะสอนวิธีขึ้นนะ ให้ทุกคนกดออกไปหน้าล็อบบี้
ผมคือราชาอัดตัว
แล้วเราก็จะเด้งมาหน้านี้แล้วเราก็เข้าไปใหม่ กูแหลก ใครอยากเข้าแคนนะครับ เอ็ก อาร์ เอ็ม วี พี Shot นะครับ
แต่อัดหัวอัดตัวได้นะครับ
ได้หมดนะครับ มีโปรโมชั่นวันนี้วันเดียวนะครับ ตั้งแต่คลิปนี้ลงไปวันนี้วันนี้วันเดียวเข้าแคนฟรี
ถ้า ถ้าแคนดังอย่ามาขอเข้าแล้วกัน
วันนี้วันนี้วันเดียวนะครับ ที่ มันจะเรียกว่าอะไรวะ มันยังไม่บ่ายเลยแม่ เออแป๊บนึง ก็น้ำไอ้เมื่อกี้ผมมีเรียนออนไลน์นะ เดี๋ยวดิเตอร์เอาใหม่เอาใหม่เผื่อเตอร์ลง เตอร์มา
น้องจะฝึกซ้อมยิงอ่ะ
เดี๋ยวเสียง
น้องมาซ้อม
ไม่ต้องซ้อมมา เดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงสตาร์ทของแมคคาเรมในเกม Free Fire ทุกคนอาจจะไม่เคยฟังนะ
ผมว่า จี เอ็ม น่าจะซื้อลิขสิทธิ์นะ
ดูดิ
ถ้า
ดูดิ มีเสียงเข้าเกียร์ด้วยโอ้ย ก็นะผมก็ขอจบคลิปในเพียงเท่านี้นะครับ ก็ไม่มากโอเคครับขอ สวัสดีครับ